เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand
เดินหน้าปฏิบัติการทวงคืน
เที่ยวนี้ทวงคืน
ทวงคืนอะไร
น้ำตกนางรอง
ใช่ค่ะ
เที่ยวนี้เป็นการทวงคืนน้ำตกนางรองปฏิบัติการนี้ใช้เวลากี่ปี
ยังจำข่าวนี้กันได้ 48 ปีค่ะยังจำกันได้ไหมคะว่าเขาเคยมีปฏิบัติการทวงคืนน้ำตกนางรองอาจจะนานแล้วข่าวก็หายแวบไปพักใหญ่เลย
ก่อนจะไปกันที่ทวงคืนน้ำตกนางรองใครทวงคืนทวงคืนจากใครทำไมต้องทวงคืน
ค่ะ ค่ะ
ย้อนไปที่ข้อความใน Facebook สักนิด
ทำไมคะ
หยอกลุงป้อม
โหอ่านเลยเหรอ
เอาข้อความที่อ่านได้
โอ้
อย่างเช่น
อ่ะ
เขาก็แซวว่า ไม่ไปประชุมถ้าไม่รับเงินเดือนไม่ผิด
ใช่เขาบอก
แซว
ใช่เขาแซวเลยเขาบอกว่าไม่ไปประชุมไม่ว่าหรอกแต่อย่ารับเงินเดือนชนะผิดทั้งแพ่งและอาญาเขาใช้คำนี้เลยหมายถึงเขาเขียนมาในข้อความ
เอาแต่ไม่อีกหนึ่งข้อความนี้ไม่กล้า เจอฉีดสเต็มเซลล์หรือฉีดจุดๆไม่กล้า
โอ้อย่าหลุดออกมาชนะ
หลุดแล้วก็โดนฟ้องแน่
แน่นอน
อ่ะไปมาที่เรื่องนี้ดีกว่า
ค่ะปฏิบัติการทวงคืนน้ำตกนางรอง
น้ำตกนางรอง น้ำตกนางรองหรือน้ำตกสาริกา
นางรองค่ะ น้ำตกนางรองค่ะถูกต้องแล้วค่ะ
คุณ
น้ำตกนางรอง
ดูเพจเตรียมเพจไว้เตรียมเพจไว้เตรียมเพจหรือยัง
ค่ะ
<laughs> มีเรื่องให้หมาแก่ได้หัวเราะตายก็ตามไม่หลับ
ค่ะ
นอนก็ไม่เคยหลับห่วงนั่นห่วงนี่ โอเค
น้ำตกนางรองค่ะ
น้ำตกนางรองอยู่จังหวัดนครนายกใช่ไหม
ใช่แล้วนครนายกค่ะ พื้นที่รอยต่อ4จังหวัดนครนายกก็อยู่ในพื้นที่อุทยานเขาใหญ่ด้วยนะคะ
ครับ ด้านหนึ่งของนครนายกก็ติดเขาใหญ่
ค่ะ
ด้านที่ติดเขาใหญ่ ของนครนายกก็จะมีน้ำตก น้ำตกที่เป็นที่รู้จักก็คือสาริกากับนางรอง
ค่ะ
ถูกต้องใช่ไหมฮะ
ค่ะ
สาริกากับนางรอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เก่าแก่มากนะ
โอ้ยยาวนานทุกคนรู้จักนะตั้งแต่โอ้โหต้องบอกว่ารู้จักอายุ 40-50 ก็รู้จัก
มันเป็นน้ำตกที่ใกล้กรุงเทพที่สุดเท่าที่จะหาได้ดังนั้นมันจะเป็นที่เที่ยวยอดนิยมเป็นที่เที่ยวเก่าแก่ของมวลชนละว่ากันอย่างนั้นเถอะ
ค่ะ
ทีนี้ไอ้บริเวณน้ำตกนางรองเดี๋ยวเอาเพจขึ้นเลยนะ
ที่ไหนข้อมูลไม่ผิดนะเป็นพระราชกฤษฎีกากำหนดป่าน้ำตกสาริกาเขาใช้ชื่อนี้ค่ะ ชื่อพระราชกฤษฎีกาเขาใช้ชื่อนี้ค่ะแต่พื้นที่ทวงคืนทวงคืนน้ำตกนางรองแต่พระราชกฤษฎีกาใช้ว่าพระราชกฤษฎีกากำหนดป่าน้ำตกสาริกานครนายกให้เป็นป่าคุ้มครองค่ะ
อ้าวถ้าเช่นนั้น
น้องเขาแจ้งมา เริ่มจากปี 2495 นะคะ มีการประกาศพระราชกฤษฎีกากำหนดป่าน้ำตกสาริกานครนายกให้เป็นป่าคุ้มครองค่ะ พอ 2498 นะคะท่าน
เดี๋ยวต้องอธิบายถ้าไม่อธิบายคือถ้าทำเพจอย่างนี้ชาวบ้านไม่รู้เรื่องหรอก
เชิญค่ะ
คือโอเคชื่อพระราชกฤษฎีกาอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
แต่สาระของมันเนี่ยเขากำหนดให้น้ำตกสาริกาและน้ำตกนางรองเป็นป่าคุ้มครอง
ค่ะ
มาร์กตรงนี้ไว้นะ 2495 มีการออกประกาศพระราชกฤษฎีกากำหนดให้ป่าในบริเวณน้ำตกสาริกาและน้ำตกนางรอง
ค่ะ ค่ะ
นครนายก
เป็นป่าคุ้มครอง
ให้เป็นป่าคุ้มครองหมายความว่าบริเวณน้ำตกนางรองและป่าโดยรอบมันเป็นป่าคุ้มครองเมื่อเป็นป่าคุ้มครองมันไม่ต่างจากป่าสงวนโอเครับทราบกันตามนี้นะ
ค่ะ
ใครจะไปทำอะไรตรงนั้นไม่ได้นะโอเค
ค่ะ
2498 เมียจอมพลป.
ท่านผู้หญิงละเอียดพิบูลสงครามได้บุกรุกสร้างบ้านในพื้นที่น้ำตกนางรองโดยใช้ชื่อว่าบ้านจอมพลป.
โอเคถ้าไม่อธิบาย เรื่องของพระราชกฤษฎีกาดีๆประเดี๋ยวพอท่อนต่อไปก็งงตายเลย
ค่ะ
นะโอเคนะเข้าใจนะ2495
ค่ะ
เขาก็ประกาศให้น้ำตกสาริกาน้ำตกนางรองเนี่ยมันเป็นป่าคุ้มครอง
ป่าคุ้มครองแล้ว
พอ ประกาศได้แค่ 2-3 ปี 2498 ท่านผู้หญิงละเอียดก็ใช้ความเป็นเมียนายกบุกรุกเข้าไปสร้างบ้านพักรับรองที่น้ำตกนางรองตั้งชื่อเก๋ไก่
ค่ะ 3ปีต่อมา ค่ะ
บ้านจอมพลป.ทีนี้การเมืองมันเปลี่ยนขั้ว
จอมพลป.
จอมพลป.ขาลงตกจากหลังเสือเตลิดเปิดเปิงไปอยู่ต่างประเทศ
ค่ะ
ขาลงหมดอำนาจอะไรก็โผล่
ค่ะโดนค่ะโดน
ท่านผู้หญิงละเอียดคงเข้าใจสัจธรรมตรงนี้ดีอะไรเคลียร์ได้รีบเคลียร์ซะ 2501 2501 ท่านผู้หญิงละเอียดจึงมอบบ้านหลังนี้ให้กับทางจังหวัดนครนายก
เข้ามาดูแลแทนนะคะบ้านจอมพลป.แห่งนี้ค่ะ
ครั้งแรกทางจังหวัดก็จะเป็นคนดูแลบ้านจอมพลป.
ค่ะ
แต่คราวนี้ผ่านไปสักระยะหนึ่งเริ่มมีการกระจายอำนาจ เริ่มมีระบบอบจ.นครนายกก็เข้ามา take care ดูแลบ้านจอมพลป.แทนทางจังหวัดแทนกระทรวงมหาดไทย
ค่ะ
ทีนี้ทางอบจ.นครนายกทุกคนก็รู้นะเมื่อยึดเอามาเป็นของตัวเองก็ใช้มันเป็นที่ หารายได้ซะเลย
แน่นอน
เขา เอาเป็นว่าน้ำตกนางรองบ้านพักรับรองป่าแถวนั้นบริเวณโดยรอบ ถูกจับจองเจ้าเข้าเจ้าของเป็นเจ้าของโดยอบจ.ก็ไปหากินเนี่ยโอเคก็หารายได้กันไป
ใช่ค่ะ
ทีนี้พอตั้งแต่ 2518 เกิดอะไรขึ้นครับ
เริ่มจากจุดนั้นนะคะ 2518 ค่ะกรมป่าไม้และคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมนะคะเริ่มปฏิบัติการในการทวงคืนน้ำตกนางรองและน้ำตกสาริกาค่ะ
โอเค ปฏิบัติการทวงคืนเริ่ม 2518 ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วจุดเริ่มต้นค่ะ
คุณเอา 2566 ลบด้วย 2518 48 ปีใช่ไหมครับ
48 ปีเต็ม
โอเค
ค่ะ
เอาละครับ พลิกดูหน้าต่อไป
เกิดอะไรขึ้นในห้วงเวลาต่อๆมานะคะหลังจากนั้นปฏิบัติการทวงคืนที่เริ่มขึ้น
เขาทวงคืนตั้งแต่ปี 2518 นะ
ใช่ค่ะ
ปรากฏว่าลากไปลากมากับกระพริบตาทีเดียว 2546
โหยนานนะ
ปลัดกระทรวงทรัพย์
ค่ะปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะมีคำสั่งให้อุทยานเขาใหญ่เข้ามาบริหารจัดการพื้นที่บริเวณน้ำตกนางรองค่ะ
ก็คือไม่รอละ
เข้ามาใช้พื้นที่แหละ
ไม่รอละชาร์จเข้าไปเลย
ใช่ ทวงพื้นที่ยึดพื้นที่ละ
ชาร์จเข้าไปเลย
ค่ะ
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่อุทยานเขาใหญ่ เข้าไปยุ่งไม่ได้อบจ.ไม่ยอม
ใช่แล้ว ใช่แล้วอบจ.เขาไม่ยอมเขาถือว่าเขาถือครองสิทธิ์มาก่อนเนี่ยเขาดูแลตรงนี้มาก่อน
อบจ. ขวางอบจ.ขวางมันก็เกิดการยันกันระหว่างอุทยานก็คืออุทยานเขาใหญ่
ค่ะ ค่ะ
กับ ทางอบจ.นครนายกเรื่องก็คลาคาซังกันมาเรื่อย
ใช่ค่ะยืดเยื้อ
กระทั่ง 2558 กรมอุทยานตัดสินใจร่วมกับกอรมน.
ค่ะ สนธิกำลัง100นายเปิดยุทธการที่เรียกว่าทวงคืนผืนป่าน้ำตกนางรองก็ทวงคืนพื้นที่ตรงนี้แหละ
โอ้โหมันระเบิดระเบ้อเลย
ใช่
ภาพมันน่าเกลียดน่าชัง ฝั่งหนึ่งก็กรมอุทยานกอรมนอีกฝั่งหนึ่งก็คือ มวลชนของอบจ.
คนในพื้นที่อบจ.
นครนายกที่ระดมกันมาประจันหน้ากันโอ้สนุกสนานสมัยนั้น
ค่ะ
ทีนี้จะจบอย่างไรล่ะ เรื่องอย่างนี้หักเอาด้วยกำลังแหมมันก็ลำบาก
ใช่แล้วเรื่องยืดเยื้อ
สุดท้ายฟังมาว่าเขาก็โยนเรื่องไปที่คณะกรรมการชี้ขาด การยุติข้อพิพาทระหว่างหน่วยงานของรัฐและการดำเนินคดี
ค่ะ
ผมเพิ่งทราบนะเวลาหน่วยงานของรัฐทะเลาะกันจะฟ้องร้องกัน
ค่ะ
เขาให้โยนเรื่องไปที่คณะกรรมการชุดนี้ก่อน
ค่ะ
คณะกรรมการชุดนี้รับเรื่องข้อพิพาทระหว่างอุทยานเขาใหญ่กับอบจ.
ค่ะ
นครนายกและเขาเพิ่งมีคำชี้ขาดเมื่อปลายเดือนเมื่อปลายปี 2566 ชี้ขาดว่า
16ใช่ คณะกรรมการนะคะวินิจฉัยข้อพิพาทระหว่างกรมอุทยานและอบจ.นครนายกโดยให้กรมอุทยานเป็นผู้ดูแลน้ำตกนางรอง ชี้ขาดแล้วจบแล้วอบจ.ไม่ใช่แล้วกลายเป็นกรมอุทยานจะเข้ามาดูแลแทน
โอเคเราจะไปกันที่
ค่ะเราจะไปพูดคุยเรื่องนี้กับพันเอกพงเพชรเกศสุภะนะคะเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการศูนย์ประสานงานการปฏิบัติงานที่4กอรมนค่ะ
โอเค
เดี๋ยวสักครู่
ว่ากันที่จริงพันเอกพงเพชรเนี่ยชื่อนี้การันตี เป็นมือปราบ
ทวงคืน
ลุกป่า
ลุกป่าใช่
เป็นมือทวงคืนผืนป่า
แต่มีคนตั้งข้อสงสัยว่าทำไมได้ยินชื่อนี้และตำแหน่งนี้ยาวนานเหลือเกินค่ะ พันเอกพงเพชรเนี่ยอยู่ในตำแหน่งนี้ยาวนานเหลือเกินหลายคนตั้งข้อสังเกตมา
เราจะย้อนความกลับไปเมื่อ 2558 ใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
กรมน.ร่วมกับกรมอุทยานสมัยนั้นพันเอกพงเพชรก็เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยแล้ว
เปิดยุทธการใช่ค่ะไปกันที่พันเอกพงเพชรเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณอมรรัตน์คุณดนัยครับ
ครับครับผู้การขึ้นพันเอกพิเศษหรือยัง
อ๋อ <laughs> ท่านเอกพิเศษมา8 ปีแล้วครับ
อ๋อพันเอกพิเศษมา 8ปี
พันเอกพิเศษ พันเอกพิเศษเรียกผู้การได้ไหมครับ
ครับส่วนใหญ่ก็เรียกกันอย่างนั้นแหละครับ
โอเค ผู้การ 2558 ผู้การ ตอนนั้นสนธิกำลังกับทางกรมอุทยานเข้าไปทวงคืนผืนป่าน้ำตกนางรองนะครับ
ครับ
เล่าบรรยากาศตอนนั้นสักนิดสิครับทำไมต้องใช้คนต้องร้อยนายแล้วก็รุกเข้าไปทวงคืนสักขนาดนั้นยังไงฮะเล่าเหตุการณ์ครั้งนั้นให้ฟังสักนิดสิครับ
อ๋อครับ คือเรื่องนี้นะฮะตามที่ทางคุณดนัยได้ชี้แจง ที่ขึ้นหน้าจอเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ เรื่องนี้ หลังจากที่หน่วยงานนะครับได้มีการพยายามที่จะขอคืนกลับมานะ เพราะว่าพื้นที่เนี่ย ไอการเข้าไปพัฒนานะครับของอบจ.นครนายกเนี่ย คือการพัฒนาพื้นที่เป็นในลักษณะของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมีผลกระทบทั้งด้านสิ่งแวดล้อมนะครับทั้งเรื่องของการ อนุรักษ์ทรัพยากรด้วยนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่ามีการสร้างอาคารนะครับ แล้วก็มีการสร้างเป็น โครงเหล็กอะไรสะพานเหล็กอะไรเงี้ยเข้าไปในน้ำตกนะครับ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันไม่เป็นไปตามหลักวิชาการนะฮะ แล้วก็มันมีผลกระทบอย่างมากนะครับ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
รวม
ใช่เห็นด้วยเห็นด้วย
มีผลกระทบ
ครับ
ผมเข้าใจว่าอบจ.คงเอาน้ำตกนางรองไปหากินเต็มที่เนี่ยแหละ
ก็คือเขา เป็นการพัฒนานะเน้นในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับแต่คราวนี้จากการที่เราลงพื้นที่ไป คือก่อนที่จะมีการทวงคืนนี่นะครับ คือ ในระดับพื้นที่เนี่ยได้มีการประชุมกันนะในของจังหวัดเนี่ยเขาเรียกคปป.จังหวัดนะครับ
ครับ
ค่ะ
ประชุมกันแล้วก็มีการเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยประชุมหลายครั้งครับ จนกระทั่ง ก็ไม่ได้ข้อยุติจนกระทั่งเขาก็ประสานมาทางกรมน.ที่ส่วนกลางนะ
ครับ
ให้ลงไปร่วมประชุมด้วย นะครับ
อืม
คือผมก็ร่วมประชุมด้วยนะครับเข้าไปร่วมประชุมด้วยนะครับก็ปรากฏว่าทางอบจ.ก็ไม่ยอมนะครับ
ครับ ครับ
พอนี้ผมก็ลงไปดูในพื้นที่ก็ปรากฏว่า มันมีการ พัฒนามีการสร้างอาคารร้านค้ามีการเก็บผลประโยชน์นะครับมีกลุ่มบุคคลเนี่ยเข้าไปหาผลประโยชน์มี เก็บพูดง่ายมีจัดเก็บรายได้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
อ๋อค่ะ
ซึ่ง ทั้งที่พื้นที่ตรงนั้นน่ะเป็นพื้นที่ซึ่งอยู่ในเขตอุทยานนะครับ
ครับ
ก็คือมันผิดฝาผิดตัวอยู่นะครับคนที่ดูควรจะดูแลก็ไม่ได้ดูแลนะ
ใช่ ครับ
ส่วนคนที่ไม่มีอำนาจหน้าที่นะครับในพื้นที่ตรงนั้นก็กลับเข้าไปดูแลเนื่องจากมันมีผลประโยชน์มาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ
ใช่ ใช่
ครับ
สำเร็จไหมฮะสมัยปี58สำเร็จไหมฮะ
ในเมื่อ ครับในเพราะฉะนั้นพอหลังจากที่ไปร่วมประชุมกัน 2-3 ครั้งนะครับ เขาก็ไม่ยอมขนาดท่านผู้ว่า ก็ยังไม่ฟังนะฮะคือพูดง่ายว่าเขาก็เหมือนกับ เขาก็ยืนการตรงนั้นนะว่าเขาได้รับมาถูกต้องแต่จากถ้าเราดูจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ตั้งแต่ 2495 แล้วนะเป็นพื้นที่เป็นป่าคุ้มครองนะครับ
ครับ ครับ
จนกระทั่งมาปี 05 พอประกาศเขตอุทยานเขาใหญ่ก็ได้ผนวกเอาน้ำตกนางรองกับน้ำตกสาริกาเนี่ยเข้าไปอยู่ในเป็นพื้นที่ของอุทยานเขาใหญ่ด้วยนะครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นก็จึงเป็นที่มาของการบูรณาการหน่วยงานในการเข้าบังคับใช้กฎหมายนะครับเนื่องจากการเจรจาไม่เป็นผลนะครับ
อืม อืมมันเป็นแหล่งผลประโยชน์ใหญ่ ผู้พัน
ใช่ครับใช่ครับ
แหล่งผลประโยชน์ใหญ่ใครจะยอมขายง่ายๆพูดกันตรงๆนะมันเป็นทั้งรายได้เข้าอบจและเป็นรายได้ที่เข้าทั้งตัวบุคคลบางคนด้วยไอ้นี่พูดกันตรงๆมันก็รู้กันอยู่ในพื้นที่ถูกไหม
ครับในพื้นที่รู้กันหมดนะครับ
รู้กันหมดว่า ใครได้เต็มๆคำอะไรกันบ้างก็ว่ากันไปแต่คราวนี้จากปี58มาเนี่ยขนาดเอากำลังเข้าไปก็ไม่จบ อีกฝั่งหนึ่งก็ผมเดาว่าอีกฝั่งก็ระดมชาวบ้านระดมมวลชนมายันว่างั้นเถอะ แล้วอย่างไรต่อครับหลังปี58อย่างไรต่อฮะ
ใช่ คือหลังจากปี 58 เนี่ย คือณขณะนั้นน่ะยังไม่มีระเบียบสำนักนายกนะครับ ในขณะที่เข้าตรวจยึดนะครับ
ฮะ
ยังไม่มีระเบียบสำนักนายกว่าด้วยการพิจารณาชี้ขาดการยุติข้อพิพาทระหว่างหน่วยงานรัฐนะครับ
ครับครับ
และการดำเนินคดีในพ.ศ. 2561 นะครับ
ครับ
ก็ผมก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นสาเหตุของจากตรงจุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ
อืม
พอดีทางขณะนั้นน่ะทาง พอเราตรวจยึดจับกุมใช่ไหมครับ
ครับ
เราตรวจยึดพื้นที่นะครับ11ไร่3งาน95ตารางวาแล้วก็พร้อมกับสิ่งปลูกสร้าง45รายการนะครับ
ค่ะ
ครับ
ที่สร้างในบริเวณนั้นทั้งหมดนะรวมถึงบ้านจอมพลป.ด้วยนะครับ
ครับ อืมอืม
ก็หลังจากที่เราตรวจยึดส่งคดีไปเนี่ยทีนี้อัยการ จังหวัดในขณะนั้นนะครับ ก็คือท่านก็เหมือนกับว่า จะหาทางออกเนื่องจากว่าเห็นว่าเป็นหน่วยงานของรัฐด้วยกัน
ครับ
ไม่ควรที่จะมาฟ้องร้องดำเนินคดีนะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ผมก็ได้พยายามชี้แจงว่า ในเรื่องของการบุกรุกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของรัฐหรือว่าเอกชนก็ดีนะครับ คือก็ จะต้องเคารพกฎหมายทั้งหมดแหละครับไม่ใช่ว่าเป็นหน่วยงานของรัฐแล้วจะไม่เคารพกฎหมายนะครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้น การดำเนินการ ก็เลยจึงต้องมีการบังคับใช้กฎหมายเพราะช่วงนั้นอยู่ในช่วงของคสช.ด้วยนะครับในช่วงของการทวงคืนผืนป่านะครับ
ครับ ครับ
โดยขณะนั้นก็เลยผมก็เลยบูรณาการทั้งกรมน.นะครับทหารแล้วก็
อืมอืม
เจ้าที่ป่าไม้ตามที่เป็นข่าวแล้วครับ
ครับครับ
นะครับ พอเขาตรวจยึดแล้วเนี่ยทางอัยการท่านก็ส่งเรื่องไปจนถึงอัยการสูงสุดเลยใช้ช่องทางนี้นะครับ จึง น่าจะเป็นที่มาของคำสั่ง แต่ระเบียบสำนักนายกปี61นี่แหละครับ
โอเค พอยันกันไปยันกันมาหน่วยงานของรัฐทั้งสิ้นอัยการจังหวัดก็ทำใจลำบากก็ชุดเรื่องเข้ามาที่สำนักงานอัยการสูงสุด
ครับ
สำนักงานอัยการสูงสุดก็ใช้ระเบียบสำนักนายกที่เพิ่งออกมาใหม่ 2561 หน่วยงานรัฐทะเลาะกันโยนให้คณะกรรมการพิจารณาชี้ขาดการยุติข้อพิพาทระหว่างหน่วยงานของรัฐและการดำเนินคดีเป็นคนวินิจฉัยข้อพิพาท
ค่ะ
ครับ
ไปใช้บริการช่องทางนั้นเลย เข้าใจว่าคณะกรรมการชุดดังว่านั้นได้วินิจฉัยออกมาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ให้กรมอุทยานเป็นคนดูแลน้ำตกนางรอง
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะแล้วจบไหมคะ
เดาสิครับว่าถึงขนาดนี้แล้วอบจ.จะถอยไหม
เออ
ผมว่านะครับอันนี้เป็นกฎหมายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแนวเขตต่างๆนะครับ มันก็ชัดเจนหมดนะ แล้วก็ในเรื่องของในเมื่ออัยการสูงสุดได้ชี้ขาดแล้วนะครับตามระเบียบสำนักนายกเนี่ย
ครับ
ก็ผมว่าก็ไม่ได้มีความชอบธรรมที่จะเข้าไปดำเนินการอีกนะครับ
ครับครับครับ
คราวนี้แต่ว่าผมก็ได้ประสานกับ ติดตามนะครับในระดับพื้นที่เนี่ย ก็ทราบว่าในขณะนี้นะครับ คือร้านค้าก็ยังมีอยู่นะพวกมีร้านค้าอยู่ประมาณ20กว่าร้านนะครับ
อ้าว
ครับ
แต่ว่าก็ลักษณะก็ทรุดโทรมตามสภาพเนื่องจากว่าไม่มีคนเข้าไปดูแล
อืม
นะครับก็
อืมอืม
ขณะนี้ก็คือตอนนี้ทางกรมอุทยานเองก็ หลังจากมีคำสั่ง ตรงนี้ออกมาแล้วนะครับ ก็เริ่มขยับแล้วนะครับทาง
โอเค
ค่ะ
กรมอุทยานก็จะเริ่มขยับแล้วก็จะเข้าไปควบคุมพื้นที่แล้วก็
โอเค
เข้าไปปรับปรุงพัฒนาครับ
โอเคครับขอบพระคุณมากครับ
รับทราบ พันเอกพงเพชร
ผู้การขอบพระคุณมากครับ
ครับ ครับผมครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพันเอกพิเศษพงเพชรเกศสุภะค่ะหัวหน้าชุดปฏิบัติการศูนย์ประสานการปฏิบัติที่4กอรมน
พักสักครู่
เดี๋ยวช่วง